เธอไม่ต้องการเขาอีกต่อไปแล้วหนึ่งฮั่วเอี้ยนเซียวจำเป็นต้องเดินทางไปทำงานวันนี้ เขาลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและถูหว่างคิ้วของเขาโดยอัตโนมัติจนสังเกตว่าเขาไม่ได้รู้สึกปวดหัวหลังจากที่ผ่านค่ำคืนขององค์การดื่มมา ชายหนุ่มลุกขึ้นและเดินตรงไปยังห้องครัวและเห็นหม้อโจ๊กวางอยู่ด้านใน เขาเปิดฝาหม้อและได้กลิ่นหอมทันที โจ๊กสีขาวน้ำนมที่มีเนื้อและผักสีเขียวรวมตัวกันอยู่โดยมีต้นหอมสีเขียวสดโรยอยู่ด้านบน แทนที่ฮั่วเอี้ยนเซียวจะตักโจ๊กขึ้นมาเขากลับมองไปที่ชั้นบน นั่นคือตอนที่เขาสังเกตเห็นว่าประตูห้องของเนี่ยอันอันถูกแง้มออก เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้อยู่บ้าน เมื่อฮั่วเอี้ยนเซียวเดินออกมาจากห้องครัวเขาจึงดูเวลามันเป็นเวลาเช้าตอนหกนาฬิกาห้าสิบนาที ชายหนุ่มตักโจ๊กให้ตัวเองหนึ่งชาม กลิ่นของมันอบอวลไปทั่วปากของเขาหลังจากที่เขาทานเสร็จ เขารีบทำความสะอาดครัวและกลับขึ้นไปชั้นบน เปลี่ยนเป็นชุดสูทและออกไปพร้อมกระเป๋าเดินทาง ที่ด้านนอกเนี่ยอันอันกำลังวิ่งจ็อกกิ้งรอบๆพื้นที่แมนชั่น หญิงสาวทำงานดึกเมื่อคืนและในท้ายที่สุดก็รู้สึกว่าเธอกลับเข้าสู่วิถีชีวิตปกติเดิมของเธอซึ่งเธอเคยทำเมื่อชาติก่อน พ่อแม่ของเธอตายจากไปด้วยอุบัติเหตุตอนที่เธอยังเด็กและคุณปู่เป็นผู้เลี้ยงดูเธอ คุณปู่ของเธอตามใจเธอหากแต่ก็เข้มงวดเมื่อมันเกี่ยวกับเรื่องสองเรื่อง เรื่องแรกเกี่ยวกับอาชีพนึกย้อนกลับไปในความทรงจำของเธอนั้น คุณปู่ของเธอมักจะสอนเธอถึงหลักการสำคัญขององค์การเป็นนักโภชนาการ เรื่องที่สองเกี่ยวกับสุขภาพคุณปู่ของเธอพูดเสมอว่าสุขภาพที่ดีเป็นทอรับยอสินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนเรา ดังนั้นเธอจึงเริ่มจ็อกกิ้งตั้งแต่เธอยังเด็กและไม่เคยหยุดวิ่ง หญิงสาวต้องพูดว่าร่างกายของเจ้าของร่างเดิมนั้นที่จริงแล้วไม่ได้มีสุขภาพดีซะทีเดียว นอกจากที่เธอมีพละกำลังมากและระเบิดมันออกมา แต่มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะเธอใช้ชีวิตผิดปกติและทานแต่อาหารขยะเป็นเวลานาน ตอนที่เนี่ยอันอันเริ่มวิ่งครั้งแรกเธอก็เห็นนี่ออยหอบแล้วหลังจากผ่านไปเพียงยี่สิบนาที หากแต่หลังจากผ่านมาแล้วสิบกว่าวัน เธอเริ่มดีขึ้นมากและเริ่มเข้าสู่สิ่งที่เธอเคยทำมาก่อน วันนี้หลังจากที่เนี่ยอันอันกลับมาที่แมนชั่นหลังจากเสร็จงานของเธอ หญิงสาวสังเกตว่าฮั่วเอี้ยนเซียวได้ออกไปแล้ว เธอเดินไปที่ห้องครัวและสังเกตว่าเขาทานโจ๊กไปแล้ว เขาทำล้างจานและทำความสะอาดหม้อด้วย ริมฝีปากของเนี่ยอันอันโค้งขึ้น โอ้ ไม่ใช่ว่าเขาเมินเฉยเธอหรอกหรือ ตอนนี้เขายังทานโจ๊กที่เธอทำเสียด้วย เธอกลับขึ้นไปข้างบนอาบน้ำก่อนที่จะกลับลงมาเพื่อเตรียมอาหารเช้าของตนเอง สำหรับการสอบเพื่อประกาศนียบัตรนักโภชนาการ รอบแรกเป็นการสอบออนไลน์การสอบข้อเขียนด้วยตนเองและการสาธิตภาคปฏิบัติและรอบที่สามเป็นการสอบสัมภาษณ์เมื่อเนี่ยอันอันมาถึงสถานที่สอบและดูข้อสอบอย่างผ่านๆเธอก็รับรู้ได้ว่าคำถามเหล่านี้เธอสามารถตอบได้แม้แต่ตอนที่เธอหลับตา หลังจากที่เธอสอบผ่านข้อเขียนและการสาธิตภาคปฏิบัติสำเร็จแล้วความเร็วและความชำนาญของเธอก็สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คุมสอบ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ผู้คุมสอบตักซุปบำรุงของเธอหนึ่งช้อนเต็มและลองทานหลังจากที่เธอออกจากสถานที่ทำงานและเขาก็ได้พบกับรอสชาตอของมันซึ่งเขาไม่อาจลืมเลือนไปได้ตลอดชีวิตของเขา เขาวางช้อนลงและวิ่งตามเนี่ยอันอันไปหากแต่ตอนนั้นเธอได้จากไปเรียบร้อยแล้ว โชคดีที่เขายังมีข้อมูลการติดต่อของเธอดังนั้นเขาจึงโทรหาเธอ ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยอันอันซึ่งเพิ่งมาถึงโรงจอดรถเมื่อเธอได้รับโทรศัพท์จากหมายเลขที่เธอไม่คุ้นเคยหลังจากลังเลเล็กน้อยหญิงสาวจึงรับสาย สวัสดีค่ะนั่นคุณเนี่ยอันอันใช่ไหมครับเสียงของผู้คุมสอบฟังดูวิตกกังวลเล็กน้อย ผมคือคนคุมสอบการสอบประกาศนียบัตรนักโภชนาการวันนี้ครับและผมอยากจะหารือกับคุณบางอย่างคุณช่วยย้อนกลับมาที่ทำงานของผมสักหน่อยได้ไหมครับ เนี่ยอันอันซึ่งรู้สึกงุนงงเล็กน้อยหากแต่เธอก็ตอบกลับไปอย่างรวดเร็วว่า ได้เลยค่ะอาจารย์หลังจากที่เธอหันกลับไปและไปที่ห้องธุรการและรอเพียงชั่วขณะเธอจึงสังเกตว่าผู้คุมสอบไม่ได้เป็นเพียงคนเดียวที่เข้ามา คุณเนี่ยผู้คุมสอบยิ้มและกล่าว นี่คือผู้กำกับเฉิงหลินเขาเป็นรองผู้กำกับการแสดงของรายการโกมีดอลอินเขาเพิ่งมาเยี่ยมชมเราในวันนี้และรู้สึกว่าความสามารถของคุณค่อนข้างดีระหว่างการสอบ หลังจากที่เราได้ประเมินซุปบำรุงซึ่งคุณทำแล้ว เราต่างก็เห็นพ้องว่างานของคุณน่าทึ่งมาก ดังนั้นผู้กำกับเฉิงจึงอยากจะรู้ว่าคุณสนใจที่จะเข้าร่วมกับทีมงานของโกมีดอลอินหรือเปล่าครับ เนี่ยอันอันเคยได้ยินรายการโกมีดอลอินมาก่อนแล้วนี่เป็นรายการที่หลี่ม่านเกอแฟนสาวของฉินจือหมิงทำชื่อเสียงให้กับเธอ ด้วยการที่มีทรัพยากรจัดการให้กับเธอโดยฉินเจ๋อหมิง หลี่ม่านเกอจึงเปลี่ยนจากดาราที่ไม่เป็นที่รู้จักระดับ สิบแปด มาเป็นดาราระดับ สอง ภายในเวลาแค่ หก เดือน นี่เป็นความเร็วที่น่าประทับใจทีเดียว เธอรู้ว่ารายการโกมีดอลอินมีการว่าจ้างนักโภชนาการตอนที่เธออ่านในนิยายเลย มีตัวละครเชฟอยู่ในรายการแต่พ่อครัวก็เป็นนักแสดงเช่นกันและการทำอาหารก็ธรรมดาเช่นกัน อย่างน้อยพวกเขาไม่ได้รับการกล่าวถึงเลยในการแสดง เมื่อเห็นว่าเนี่ยอันอันกำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้กำกับเฉิงจึงกล่าวเสริมว่า บางทีคุณเนี่ยอาจจะอยากดูสัญญาก่อนหรือไม่ต้องพูดว่าเขาได้โทรศัพท์และบอกให้คนส่งสำเนามาที่มือถือของเขา เนี่ยอันอันรับโทรศัพท์มือถือของผู้กำกับเฉิงมาจากเขาและดูสัญญาเธอเข้าใจข้อมูลพื้นฐานได้ แต่แน่นอนว่านี่ต้องทบทวนอีกทีจากผู้เชี่ยวชาญ เนี่ยอันอันถูกหล่อลวงจากค่าตอบแทนที่ระบุไว้ในสัญญาไปแล้ว ค่าตอบแทนเท่ากับ หนึ่งหมื่น หยวนต่อหนึ่งซีซั่นของรายการซึ่งมากกว่าหนึ่งอาทิตย์ ห้องพักและค่าเดินทางจะถูกจัดเตรียมโดยรายการ ส่วนเธอก็แค่ห่วงเรื่องค่ากินอยู่ ผู้กำกับเฉิงกล่าวต่อไปว่าคุณเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องวัตถุดิบเช่นกัน จะมีบุคลากรที่ได้รับมอบหมายเพื่อซื้อพวกมันไว้ ส่วนค่าใช้จ่ายก็มาจากการประมูลของเหล่าบรรดานักแสดงชายและหญิง เนี่ยอันอันพยักหน้า ก็ดีค่ะผู้กำกับเฉิงทำไมคุณไม่ส่งสำเนาสัญญามาให้ฉันเลยล่ะคะ ฉันจะได้พิมพ์ออกมาและพิจารณามันอีกครั้ง ฉันมีอีกหนึ่งคำถามค่ะฉันเพิ่งสอบเสร็จและยังไม่ได้รับใบประกาศนียบัตรเลย นั่นจะเป็นปัญหาหรือเปล่าคะ ผู้กำกับเฉิงได้ทำการพิมพ์สัญญาออกมาแล้ว ในด้านผู้คุมสอบก็กล่าวว่า คุณเนี่ยจะไม่มีข้อถกเถียงในเรื่องผลสอบของคุณหรอกครับ เราจะขอให้เร่งใบสมัครของคุณการถ่ายทำรายการจะเริ่มอีกในสองสัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งเวลาน่าจะเพียงพอที่จะทำทุกอย่างให้เสร็จสิ้นลง โอเคค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ เนี่ยอันอันตอบด้วยท่าทีที่น่ารัก ทางด้านผู้กำกับเฉิงมีการเปลี่ยนแปลงบางประโยคซึ่งไม่ได้เกินไปก่อนที่เขาจะพิมพ์ออกมา มันดูราวกับว่าเขาต้องการให้เนี่ยอันอันเซ็นสัญญาในวันนี้จริงๆเนี่ยอันอันอ่านรายละเอียดสัญญาทั้งหมดและไม่ได้สังเกตเห็นอะไรที่เธอไม่ชอบใจ ยิ่งไปกว่านั้นเธอก็เข้าร่วมในฐานะของคนที่ไม่ได้เป็นที่รู้จักแม้ว่าเธอจะปรากฏตัวหน้าจอแต่อย่างมากก็เป็นเพียงไม่กี่ช็อตในขณะที่เธอทำอาหารซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร หนึ่งซีซั่นจ่ายหนึ่งหมื่นเหรียญ เธอก็จะสามารถมีที่อยู่ของตนเองแล้วในตอนนั้น ในขณะเดียวกันเธอก็จะหางานประจำและมุ่งหน้าสู่ความเป็นอิสระทางการเงินได้ เมื่อมาถึงข้อสรุปดังนี้หญิงสาวก็เซ็นสัญญาลายมือของเธอก็เหมือนตัวตนของเธอที่ทั้งนุ่มนวลและน่ารัก ผู้กำกับเฉิงยินดีมาและกล่าวว่าผมไม่ได้เอาตราประทับมาด้วยในวันนี้ ผมจะประทับหลังจากที่ผมกลับไปที่ทำงานและให้คนส่งสำเนาไปที่คุณหลังจากนั้นนะครับ เนี่ยอันอันพยักหน้าและกล่าวว่า ขอบคุณที่ให้โอกาสข้าผู้กำกับเฉิงฉันจะทำให้ดีที่สุด เนี่ยอันอันอารมณ์ดีมากหลังจากที่เซ็นสัญญา ดังนั้นเธอจึงทำอาหารให้ตัวเองแบบอลังการในคืนนั้น ทางด้านฮัวเอี้ยนเซียวไม่ได้กลับมาบ้าน และเธอก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ตั้งแต่วันนั้นเมื่อเธอยอมแพ้ไป เนี่ยอันอันก็ไม่ได้ใส่ใจกับทัศนคติของฮัวเอี้ยนเซียวอีกเลย เธออาบน้ำหลังจากนั้นและค้นหาซีซั่นล่าสุดของรายการโกมีดอลอินและเริ่มดูมัน การเดินทางออกนอกเมืองของฮั่วเอี้ยนเซียวในครั้งนี้คือการเจรจาการลงทุนที่ค่อนข้างมาก การการสังเกตการในช่วงแรกได้เสร็จสิ้นไปแล้ว แต่ยังมีส่วนท้ายๆที่ยังย่อหย่อนอีกมากในการที่จะควบรวมเมื่อมีการตัดสินใจให้ทั้งสองบริษัททำงานร่วมกัน เมื่อทุกอย่างเข้าที่และจัดการแล้ว สองอาทิตย์ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้ความพยายามที่จะร่วมงานกันก็ได้สมบูรณ์แล้ว อีกฝ่ายในฐานะเจ้าบ้านจึงพาฮั่วเอี้ยนเซียวและทีมงานของเขาออกไปทานอาหารท้องถิ่น ทีมงานซึ่งนั่งอยู่ในสถานที่มีมีภูมิทัศน์ยอดเยี่ยมของภูเขาและน้ำตก อาหารทั้งหมดก็ตระเตรียมมาอย่างประณีตอฮั่วเอี้ยนเซียวทานมันไปหนึ่งคำแต่เขารู้สึกราวกับกำลังเคี้ยวขี้ผึ้ง จู่ๆเขาก็จำโจ๊กที่เนี่ยอันอันทำไว้ให้เขาเมื่อวันก่อน มันเป็นอาหารที่เรียบง่ายที่สุดในบรรดาอาหาร แต่ก็มีรสชาติที่ไม่อาจถูกแทนที่ได้ เขาไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องอาหารมากนัก หากแต่ณเวลานี้เขาคิดถึงอาหารของเธอมากนัก เมื่อคิดดังนั้นแล้วชายหนุ่มจึงหันกลับมาและถามผู้ช่วยผู้บริหารของเขาว่า ช่วงนี้คุณได้ยินเรื่องเกี่ยวกับตระกูลเนี่ยบ้างหรือเปล่า ผู้ช่วยผู้บริหารอึ้งเล็กน้อยก่อนที่เขาจะส่ายศีรษะและกล่าวว่า คุณกำลังพูดถึงเรื่องที่พวกเขาอยากจะขยายธุรกิจไปที่เมืองหนานหรือครับบอสฮั่ว ฮั่วเอี้ยนเซียวกล่าวว่า ไม่ใช่ผมหมายถึงเรื่องในครอบครัวของพวกเขา ผู้ช่วยผู้บริหารยิ่งงุนงงเข้าไปใหญ่ เขาส่ายหน้าและกล่าวว่า ไม่นี่ครับผมไม่ได้ยินเรื่องพวกนี้เลยเนี่ยเฉิงเฟิงยังไม่ได้ตกลงเรื่องจะเป็นหนึ่งเดียวกันกับฉินจืออี ฮั่วเอี้ยนเซียวพยักหน้านิดๆนั่นหมายถึงเนี่ยอันอันไม่ได้เอาผลตรวจ ดี เอ็น เอ ไปที่ตระกูลเนี่ยอย่างนั้นหรือ อีกทั้งยังหมายถึงว่าเขาเข้าใจเธอผิดไปในวันนั้นงั้นหรือ หลังจากมื้ออาหารเย็นจบลงฮั่วเอี้ยนเซียวก็บินกลับเมืองหลวง เขาต้องบินไปต่างประเทศในเช้าวันรุ่งขึ้น เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วเมื่อเขากลับมาถึงแมนชั่นฮั่วเอี้ยนเซียวเดินไปที่ชั้นบนช้าๆและชะงักเมื่อเขาผ่านห้องเนี่ยอันอัน ประตูห้องของเธอแง้มออกและภายในก็มืดสนิทมันดูว่างเปล่า ชายหนุ่มเดินเข้าไปด้านในเพื่อยืนยันว่าไม่มีคนอยู่ข้างในจริงๆผ้าปูที่นอนบนเตียงขึงตึงราวกับก้อนเต้าหูในกองทัพข้าวของทุกอย่างถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบบนโต๊ะแต่งตัว แม้แต่บรรดามีดสั้นบนผนังก็ถูกจัดเรียงใหม่ ในตอนนี้พวกมันถูกจัดวางเรียงตามขนาดราวกับแถวทหารที่ยืนเรียงในกองทัพชายหนุ่มมองไปรอบเล็กน้อยและมองกลับมาที่เตียงที่วางเปล่า เธอไปที่ไหนกันและทำไมเธอถึงไม่อยู่บ้าน และในตอนนี้เนี่ยอันอันเพิ่งเดินเข้าไปยังกองถ่าย โกมีดอลอินถ่ายทำในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศที่ซึ่งทะเลทรายได้พบกับเมืองต่างๆและยังเป็นสถานที่ที่การท่องเที่ยวกำลังเริ่มต้นขึ้น ตระกูลเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ของรายการนี้และพวกเขายังเป็นนักพัฒนาพื้นที่ท่องเที่ยวอีกด้วย รูปแบบของรายการเป็นไปอย่างเรียบง่าย มีโรงแรมขนาดเล็กสองแห่งในท้องถิ่นแห่งหนึ่งใช้ชื่อว่าโรงแรมอเวียนอไหล และอีกแห่งหนึ่งคือโรงแรมเย่วอไหล โรงแรมขนาดเล็กทั้งสองแห่งนี้ห่างกันเพียงสิบเมตรและสไตล์ของพวกเขาก็คล้ายกันมากทั้งสองแห่งตกแต่งในสไตล์ย้อนยุค ดังนั้นแขกของรายการจึงถูกแบ่งออกเป็นสองทีม และแต่ละทีมจะพักที่โรงแรมแห่งใดแห่งหนึ่ง สุดท้ายโรงแรมที่มีกำไรสูงกว่าจะเป็นผู้ชนะในรายการ มีแขกทั้งหมด สิบสอง คน หก คนในแต่ละโรงแรมมีข่าวลือว่าจะมีแขกรับเชิญลับที่จะปรากฏตัวในวันที่สองถึงวันสุดท้าย ผู้เข้าพัก สิบสอง คนจะเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดการขั้นพื้นฐาน การจัดหาลูกค้าการจัดตารางเวลาประจำวันและมื้ออาหารเป็นต้นส่วนการทำความสะอาดห้องและการล้างห้องจะยังคงต้องดำเนินการโดยทีมทำความสะอาดเดิมของโรงแรม เพื่อป้องกันไม่ให้แฟนๆเพิ่มรายได้ให้โรงแรมที่ไอดอลของพวกเขาพักอยู่ รายการจึงมีกฎที่ระบุว่าการมอบหมายงานของแขกแต่ละคนจะถูกกำหนดโดยการวาดภาพหลังจากที่พวกเขามาถึงแล้ว นอกจากนี้เมื่อรายการออกอากาศพวกเขาจะซ่อนชื่อของโรงแรมด้วย เนื่องจากการตกแต่งของโรงแรมทั้งสองแห่งมีความคล้ายคลึงกันมาก จึงยากที่จะบอกได้ว่าหลังใดหากไม่ได้มองไปที่ป้ายเหนือประตูทางเข้าด้านหน้า เนี่ยอันอันไม่ได้มีหน้าที่อะไรมากนักในวันแรก และเธอก็ไม่เป็นแฟนของดาราคนไหน ดังนั้นจึงเป็นวันว่างของเธอ หลังจากที่พักผ่อนไปเล็กน้อยเธอก็ลุกขึ้นและให้ทีมงานตรงไปยังตลาด นอกจากนี้ที่ที่เขาอยู่ไม่ใช่เมืองหลังและไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะสามารถหาได้ เนี่ยอันอันเดินผ่านตลาดในเมืองและจดบันทึกทุกสิ่งที่พวกเขาเลือกไว้ ก่อนที่เธอจะมุ่งหน้าไปยังร้านขายของชำที่ใหญ่ที่สุดในเมือง เมื่อเธอกลับมาทุกคนก็พร้อมแล้วที่โรงแรมออเวียนอไหล ในฐานะนักโภชนาการเธอจึงเข้าร่วมการวาดรูปด้วยและเธอก็ถูกมอบหมายให้ไปที่โรงแรมออเวียนอไหล ส่วนอีกฝั่งตามที่เธอคิดคนที่ได้โรงแรมเย่วอไหลเป็นดาวตลก เนี่ยอันอันถือผลไม้ในมือหญิงสาวเดินไปด้านหน้าทุกคนและทักทายทุกคนอย่างนุ่มนวลและกล่าวว่า สวัสดีค่ะทุกคนฉันซื้อผลไม้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้ค่อนข้างร้อนพวกคุณน่าจะลองทานนะคะ หญิงสาวมีรูปร่างหน้าตาน่ารักเธอสวมชุดสีขาวและผมของเธอถูกขมวดเป็นทรงมวยด้านบนศีรษะดวงตาโตของเธอราวกับว่ามันถูกชะล้างด้วยน้ำและน้ำเสียงของเธอก็นุ่มนวลเธอทำให้ทุกคนนึกถึงแกะน้อย คุณต้องเป็นอันอันนักโภชนาการของโรงแรมเราแน่เลยเฉินหวานซูกล่าวหญิงสาวเป็นดารานักบู๊น้องใหม่เธอรีบรับผลไม้มาจากเนี่ยอันอันและถามว่า คุณอายุเท่าไหร่นะเสี่ยวเมยอเนี่ยอันอันตอบอย่างอ่อนน้อมฉันเพิ่งยี่สิบค่ะโอ้เด็กจังเลยดูหน้านี่สิยังกับว่าจะคั้นน้ำออกมาได้อย่างนั้นแหละ ทุกๆคนหัวเราะคิกคักเราคิดว่าเธอเพิ่งสิบแปดซะอีกถ้าเธอไม่ได้บอกพวกเรานะ เนี่ยอันอันยิ้มและดูเหมือนจะอายเล็กน้อยบางคนในกลุ่มไปล้างผลไม้ที่ด้านหลังในตอนนี้เองเด็กสาวสองคนก็เดินมาที่เธอ เนี่ยอันอันเงยหน้าขึ้นมองและเห็นฉินจืออีและหลี่ม่านเกอ เห็นได้ชัดว่าฉินจืออีค่อนข้างประหลาดใจที่ได้พบเนี่ยอันอันที่นี่เช่นกันเธอจึงถามขึ้นทันทีว่า เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะเธอและหลี่ม่านเกอมาถึงโดยเที่ยวบินหลังและเพิ่งรู้ว่าเนี่ยอันอันก็อยู่นี่ ส่วนเนี่ยอันอันหญิงสาวแค่ใส่ชื่อว่าอันอันต้นที่เธอลงทะเบียนพร้อมกับทีมช่างภาพในเมื่อเธอไม่ใช่ดาราเธอจึงไม่ได้ถูกเรียกร้องให้ใส่ชื่อจริงของเธอเพื่อเหตุผลด้านความเป็นส่วนตัว เนี่ยอันอันยิ้มให้ฉินจืออีและกล่าวว่าบังเอิญจังเลยค่ะคุณฉินฉินจืออีทำปากยื่นออกมาอย่างรวดเร็วพร้อมกล่าวว่า คราวนี้ก็อย่ามาบังฉันอีกละเธอได้ยินมาว่าเนี่ยเฉิงเฟิงเป็นหนึ่งในแขกกลับของรายการบัตรเชิญต้องส่งไปที่เขาอย่างแน่นอนหากแต่เธอไม่รู้ว่าในท้ายที่สุดเขาจะตอบรับหรือไม่ ไม่อย่างนั้นเธอจะมารายการโง่ๆนี่ทำไมล่ะ เธอสองคนรู้จักกันเหรอหลี่ม่านเกอถามฉินจืออี เธอเป็นฉินจืออีถึงกับหมดคำพูดที่จะแนะนำเนี่ยอันอันในท้ายที่สุดหญิงสาวก็คิดคำขึ้นมา เธอเป็นคู่เดทอของคุณฮั่วเอี้ยนเซียวน่ะหลี่ม่านเกอก็เคยได้ยินเรื่องวันก่อนนั้นเช่นกันร่ำลือกันว่าฮั่วเอี้ยนเซียวไปงานเลี้ยงตระกูลเนี่ยพร้อมคู่เดทอ ก็ดีตราบใดที่ไม่ได้เกี่ยวกับฉินจือหมิงหลี่ม่านเกอก็ไม่คิดมากที่จะเพิ่มดอกไม้ขาวเข้ามาสักดอก หญิงสาวเห็นเนี่ยอันอันยิ้มให้เธอดังนั้นเธอจึงพยักหน้าและทักทายเธอ ทันใดนั้นผู้คนที่นั่งอยู่รอบๆโต๊ะทานข้าวก็ส่งเสียงร้องออกมา ผลไม้นี่ช่างดีจริงดีจริงฉันก็ว่างั้นมันทั้งกรอบและหวานเลยแหละเหมาะกับอากาศร้อนๆในวันหน้าร้อนเลยทีเดียวน้องสาวอันอันเป็นคนน่ารักจังแม้แต่ผลไม้ที่เธอเลือกก็ยังหวานเลย เมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยอันอันก็หน้าแดงและพูดว่าฉันก็แค่หยิบมามั่วๆนะคะหลังจากที่ทานผลไม้ไปสองผลหญิงสาวก็พยายามลดการปรากฏตัวของตนเองและหลบไปอย่างเงียบๆโรงแรมจะเริ่มเปิดพรุ่งนี้แล้วนี่เป็นงานแรกของเธอบนโลกนี้เช่นกันเธอต้องพยายามทำให้ดีที่สุด คืนนั้นเนี่ยอันอันทำบันทึกที่เธอทำไว้ก่อนหน้านี้ที่ตลาดของสดและทำรายการซื้อของสำหรับวันรุ่งขึ้นงบประมาณในการซื้อของวันรุ่งขึ้นจะถูกจัดการโดยรายการหลังจากนั้นงบประมาณจะมาจากกำไรที่ได้จากโรงแรมและยังต้องครอบคลุมสิ่งที่ใช้จ่ายไปในวันแรกด้วยด้วยเหตุนี้เนี่ยอันอันจึงไม่ได้เลือกวัตถุดิบที่มีราคาแพงมากแต่มีอาหารง่ายๆเพียงไม่กี่อย่าง จุดๆหลังจากนอนหลับฝันดีเนี่ยอันอันก็ตื่นขึ้นและไปยังครัวที่อยู่ชั้นล่างเมื่อคืนทุกคนนอนดึกและยังคงอยู่บนเตียงกันมีเพียงตากล้องที่ตื่นเขาตามเนี่ยอันอันไปที่ครัวและเปิดกล้องหลังจากที่เขาเห็นเธอไม่นาน ทีมของเนี่ยอันอันไม่มีแขกรับเชิญเป็นเชฟดังนั้นเธอจึงต้องรับบทบาททั้งหมดและจะปรากฏตัวบนกล้องเป็นครั้งคราว ซาวข้าวนวดแป้งและทำไส้เมื่อเนี่ยอันอันเริ่มทำอาหารหญิงสาวก็อยู่ในโลกของเธอทันที เนื่องจากต้องเตรียมส่วนผสมเหล่านี้อย่างรวดเร็วในวันแรกเธอจึงสามารถทำไส้ได้เพียงชนิดเดียวคือไข่และกะหล่ำปลีใช้เวลาไม่นานโจ๊กในหม้อก็เริ่มเดือดและแป้งก็ลอยขึ้นนั่นคือตอนที่เนี่ยอันอันเริ่มทำซาลาเปา คุณตากล้องหาวในตอนแรกจนกระทั่งเขาเห็นว่าซาลาเปาทั้งหมดในมือของเนี่ยอันอันเหมือนกันโดยมีการจีบในรูปแบบเดียวกันหมดสายตาของเขาเพ่งมองตรงไป เด็กสาวคนนี้เป็นเชฟระดับสูงจากโรงแรมห้าดาวหรือนี่ เดี๋ยวก่อนนะเขาคิดว่าความรับผิดชอบของนักโภชนาการเป็นเพียงการให้คำปรึกษาแล้วนี่ไงเธอถึงชำนาญขนาดนี้ล่ะ ขณะที่เขามองอย่างงุนงงเนี่ยอันอันก็วางซาลาเปาทั้งหมดลงในหม้อนึ่งอย่างชำนาญแล้วหั่นผักบางส่วนและใส่ลงในโจ๊ก คุณตากล้องดมแล้วก็เริ่มรู้สึกหิวพระอาทิตย์ขึ้นแล้วในตอนนี้และบรรดาแขกแต่ละคนก็เริ่มตื่นกล้องภายในโรงแรมเปิดอยู่และช่องสตรีมมิ่งก็ถูกเปิดขึ้นอาหารเช้าของเนี่ยอันอันพร้อมแล้ว ถ้าคุณตากล้องไม่ได้มีหน้าที่อยู่ในตอนนี้เขาจะต้องยืนกรานที่จะเสรีฟอซาลาเปากับเธอแน่นอน ว้าวอาหารเช้าพร้อมแล้วเหรอเฉินหว่านซูเป็นคนร่าเริงคนหนึ่งหญิงสาวรีบนั่งที่โต๊ะอาหารในเวลาเดียวกันเธอก็ทักทายบรรดาแขกรับเชิญที่เริ่มแสดงตัว ฉินจืออีหาวและนั่งลงพร้อมกับหลี่ม่านเกอและเปิดฝาหม้อนึ่งเมื่อเธอเห็นสิบแปดจีบของซาลาเปาที่ทั้งงดงามและเท่ากันทุกลูกเธอก็หยุดหาวและพูดว่า ไม่ใช่ว่าใครๆก็บอกว่าอาหารของโรงแรมนี้ธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เหรอนี่ไม่ใช่ซาลาเปาสิบแปดจีบที่มีชื่อเสียงในเมืองหลวงไม่ใช่เหรอ ว้าวววยอดมากเลยเฟิงเว่ยนักแสดงหน้าใหม่กล่าวอันอันเป็นคนทำพวกนี้เหรอมันอร่อยมากกก จริงเหรอขอฉันลองหน่อยนักแสดงสาวจางโจววีผู้ซึ่งเกษียณไปแล้วสิบปีและเพิ่งออกงานเมื่อเร็วๆนี้กล่าว ขณะที่เธอหยิบซาลาเปาและกัดไปคำหนึ่งดวงตาของเธอเบิกโตขึ้นทันทีและเธอก็พูดว่า ฉันจะไม่ลืมรอสชาตอนนี้ไปตลอดชีวิตเลยเมื่อได้ยินอย่างนั้นฉินจืออีจึงมองอย่างแปลกใจเธอลองโจ๊กไปหนึ่งคำก่อนและก็ไร้คำพูดไปทันที หญิงสาวพัดโบกปากของเธอเล็กน้อยเพื่อให้โจ๊กเย็นลงก่อนที่เธอจะสัมผัสถึงกลิ่นหอมในปากของเธอดวงตาของเธอก็เบิกโตเช่นกันและพูดว่า โอ้ my god ดอนนี่มันสุดยอดไปเลยจุดอ้วเอี้ยนเซียวออกจากประเทศอาแต่เช้าและกำลังไปนอนที่ประเทศเอส บริเวณตรวจตั๋วเครื่องบินค่อนข้างแออัดในวันนี้และเสียงดังหนวกหูเล็กน้อย ขณะที่เขากำลังรู้สึกหมดความอดทนเสียงภาษาจนก็ดังขึ้นจากมือถือของผู้หญิงที่อยู่ข้างๆชายหนุ่มหันกลับมาและมองไปที่เธอตามสัญชาตญาณ เขาเห็นเธอบนจอมันดูเหมือนจะเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่บ้านเกิดของเขาและเป็นเวลาตอนบ่าย ล็อบบี้ตกแต่งสไตล์เรโทรและดูเหมือนจะเป็นด้านในของโรงแรมแห่งหนึ่ง ทุกๆคนกำลังนั่งรอบๆโต๊ะทานอาหารและรับประทานอาหารกลางวัน ในหม้อนึ่งมีแถวของซาลาเปาเท่าๆกันเรียงรายกันอยู่แถวแล้วแถวเล่าแต่ละลูกมีสิบแปดจีบสวยงามราวกับดอกไม้ คิ้วของฮั่วเอี้ยนเซียวขมวดชายหนุ่มอยากจะดูใกล้ให้มากกว่านี้เมื่อมีเสียงดังมาจากอีกฝ่ายว่า โอ้ my god ดออันอันทำอาหารกลางวันเหรอฉันคิดว่าฉันกำลังตกหลุมรักแล้วล่ะ หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงอีกเสียงดังเข้ามาจากหน้าจอ อันอันทำพวกนี้จริงๆด้วยรูปร่างของมันมืออาชีพมากเกินไปแล้วมันสวยมากจนฉันอยากจะตาย ซาลาเปาที่อันอันทำเช้านี้ก็เอาชนะใจฉันไปแล้วแค่นี้ก็ทำให้ฉันอยากจะแต่งงานกับเธอยิ่งขึ้นไปอีก เดี๋ยวก่อนนะพวกนี้ถูกจองไว้สำหรับลูกค้าก่อนหน้านี้นะพวกเธอทานมันไม่ได้นะลูกค้ากำลังจะมาแล้วด้วยอีกอย่างกล่องก็เริ่มถ่ายแล้วนะ ให้แค่ดูแต่ไม่ให้จับเนี่ยนะนี่มันฉันตอนนี้เลยอะไม่ได้ฉันต้องไปสงบจิตใจก่อน ไม่ต้องห่วงนะอาหารกลางวันสำหรับแขกรับเชิญในรายการอยู่ที่บาร์ตรงนั้นอันอันกำลังทำมันอยู่แต่อีกไม่นานคงจะเสร็จแล้วล่ะ ก็ได้ฉันจะรออีกหน่อยแล้วกันอืมมมมมหิวจังเลยนี่คือตอนที่ผู้หญิงซึ่งนั่งอยู่ข้างฮั่วเอี้ยนเซียวเปิดแชทหน้าจอจึงเต็มไปด้วยตัวหนังสือ ฉันอยากจะเห็นด้านหน้าของคุณอันอันอาคุณอันอันต้องเป็นเหมือนมาท่าสจวตของจีนแน่เลยวูววววรอฉันด้วยฉันอยู่ระหว่างซื้อตั๋วเครื่องบินอยู่นะ วูวววนี่มันเสียดสีกันเกินไปแล้วทำไมเราถึงไม่คิดที่จะทำความฝันของเราให้เป็นจริงบ้างอะฉันอยู่ระหว่างทางไปซื้อตั๋วเครื่องบินเหมือนกัน เพ้อนายจะรู้ได้ยังไงว่าคุณอันอันจะอยู่ที่เย่วอไหลหรืออเวียนอไหลอะ พอรื้อดอดอดอสิ่งที่นายต้องทำก็คือสุ่มถามแขกว่าโรงแรมไหนะมีอาหารที่ดีกว่าแล้วก็จะเป็นที่นั่นแหละเหอะ หน้าจอเลื่อนไปเรื่อยๆทำให้ฮั่วเอี้ยนเซียวเวียนหัวจากการดูมัน ท้ายที่สุดฉินจืออีก็ปรากฏอที่หน้าจอหญิงสาวโบกมือไปที่หน้าจอและพูดว่า งั้นพวกคุณก็อยากจะรู้ว่าคุณอันอันหน้าตาเป็นยังไงละสิฉันช่วยพวกคุณได้นะ เมื่อพูดไปแล้วเธอก็เดินไปที่ห้องครัวพร้อมกับกระจกเล็กๆกล้องในห้องครัวส่องไปที่ด้านในครัวตามทิศทางของประตูดังนั้นส่วนใหญ่แล้วใครก็จะได้เห็นเพียงด้านหลังของเนี่ยอันอัน บรรดาผู้ชมเห็นเพียงเด็กสาวร่างเล็กที่ยืนอยู่หน้าส่วนพื้นที่ทำงานนิ้วของเธอเรียวได้รูปและขาวผ่องมันดูอ่อนนุ่มหากแต่บางครั้งเธอก็สามารถที่จะหั่นมันฝรั่งได้บางเฉียบและเท่ากันหมด ราวกับใช้เวทมนต์สิ่งต่างๆมากมายถูกจัดการโดยมือของเธอตามลำดับขนาดของมันจากใหญ่ไปเล็กราวกับเด็กอนุบาลที่ยืนเรียงแถวกันตามความสูงของพวกเขา ฉินจืออียืนอยู่ด้านหลังเนี่ยอันอันและยิ้มให้กับกล้อง พร้อมแล้วยังช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่มาถึงแล้วเมื่อพูดไปแล้วฉินจืออีก็รีบกระโจนไปที่เนี่ยอันอันและเอากระจกออกมา ทันใดนั้นใบหน้าของเนี่ยอันอันก็ปรากฏขึ้นในกระจก ขณะนี้ผู้โดยสารเที่ยวบินหมายเลข เอส จี เก้าแปดแปด ขึ้นเครื่องได้แล้วค่ะขณะนี้ผู้โดยสารเที่ยวบินหมายเลข เอส จี เก้าแปดแปด ขึ้นเครื่องได้แล้วค่ะเสียงประกาศดังขึ้นจากระบบ พี เอ และผู้หญิงซึ่งนั่งข้างๆฮั่วเอี้ยนเซียวก็ปิดโทรศัพท์มือถือของเธอทันทีและรีบเดินจากไปพร้อมกระเป๋าเดินทาง ฮั่วเอี้ยนเซียวมองตามไปคิ้วของเขาขมวดมุ่นในวินาทีนั้นเขาเห็นได้อย่างชัดเจนแน่นอนที่สุดในกระจกนั้นคือเนี่ยอันอัน ทำไมเธอถึงไปร่วมกับทีมงานของโกมีดอลอินกันเธอกำลังวางแผนอะไรอยู่และใช่มาถึงจุดนี้แล้วเขามั่นใจร้อยเปอร์ไรเซนอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันเป็นร่างเดียวกันหากแต่เธอไม่ใช่เธอ ฮั่วเอี้ยนเซียวและและผู้ดูแลของเขาลุกขึ้นและเตรียมพร้อมที่จะขึ้นเครื่องบินของตัวเองฮั่วเอี้ยนเซียวยุ่งมากเมื่อเร็วๆนี้เขาเพิ่งจะกลับไปที่เมืองหลวงเพียงไม่กี่ชั่วโมงเมื่อวานนี้และเขากำลังบินไปยังประเทศเอสเพื่อหยุดพักชั่วคราวจากนั้นจึงจะตรงไปยังประเทศอาอีกที แต่การเดินทางครั้งนี้ก็ไม่เลวร้ายเกินไปเขาจะอยู่ในประเทศอาเพียงวันเดียวเพื่อเซ็นสัญญาและเข้าร่วมพิธีเปิดจากนั้นเขาจะสามารถกลับไปที่เมืองหลวงได้หลังจากนั้น หลังจากขึ้นเครื่องฮั่วเอี้ยนเซียวก็ดูตารางการถ่ายทำของโกมีดอลอินวันนี้เป็นวันแรกและเนี่ยอันอันจะอยู่ที่นั่นเกือบหนึ่งสัปดาห์นั่นหมายความว่าเธอยังคงอยู่ที่นั่นเมื่อเขากลับไป ในที่สุดเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หาหมายเลขโทรศัพท์ของเนี่ยอันอันและโทรหาเธอ เราต้องขออภัยหมายเลขที่คุณเรียกขณะนี้ปิดสัญญาณอยู่ ฮั่วเอี้ยนเซียว ตอนนี้เองบรรดาข้อความของช่องสตรีมมิ่งก็กระหน่ำขึ้นมา พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย ฉันเพิ่งเห็นความงามที่ไม่มีใครเทียบของคุณอันอัน แต่นั่นมันสั้นเกินไป ฉันได้แค่เหลือบมองเท่านั้นอ่า คลิคลิฉันจับภาพหน้าจอไว้แล้วตามฉันมาสิฉันกำลังจะได้แฟนๆเป็นกองในนามของต้าเสียวจียอ ฉันเห็นเธอเหมือนกันต้าเสียวจียอช่างเหมือนแกะน้อยผู้น่ารักอาจแล้วยังผมที่ยาวสลวยนั่นอีกอเธอดูอ่อนโยนมากๆเลย โอ้ my god โอ้ my god ฉันคิดว่าฉันกำลังจะเปลี่ยนทีมแล้วอ่า เป็นธรรมดาที่เนี่ยอันอันซึ่งกำลังถูกถ่ายทำที่อยู่ในซีนนั้นไม่ได้รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เธอเอาชนะบรรดาท้องของเหล่านักแสดงและลูกทีมในตอนเช้าแล้ว และในตอนนี้เธอก็กำลังเผาไม่เหล่าผู้ชมให้กับโรงแรมของพวกเขา มีความวุ่นวายมากมายในล็อบบี้ดูเหมือนว่ามีลูกค้ามาถึงจำนวนมาก แต่เธอยังคงอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆเพื่อทำอาหารกลางวันให้กับแขกรับเชิญของรายการ ฉินจืออีอยากจะช่วยแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มที่ตรงไหน เธอมองไปรอบๆและเห็นซี่โครงที่ทำเสร็จแล้วและชวนให้น้ำลายไหล เมื่อเนี่ยอันอันหันกลับมาเธอก็รีบบังกล้องและแอบหยิบหนึ่งชิ้นเข้าปากของเธอ ทันใดนั้นรอสชาตอที่น่าลิ้มลองก็ทำให้เธอเปล่งเสียงออกมาด้วยความพึงพอใจ ตอนนี้เองที่เธอหยุดสนใจว่าจะถูกกล้องจับได้ว่าขโมยอาหาร เธอทำมันเสร็จอย่างรวดเร็วด้วยการคายกระดูกออกและไปหาชิ้นที่สองเพียงเพื่อที่จะถูกหยุดโดยเนี่ยอันอัน เมื่อหญิงสาววางมือลงบนมือของเธอและพูดว่า คุณฉินมันมีเพียงพอสำหรับทุกคนไม่ต้องเร่งรีบไปค่ะ ฉินจืออีรู้สึกอายจึงดึงมือออกไป และราวกับว่าเธอคิดอะไรบางอย่างได้ หญิงสาวจึงกระซิบใส่หูเนี่ยอันอันว่า อันอันฉันมีบางอย่างอยากจะบอกเธอละ เนี่ยอันอันผงกศีรษะ ฉินจืออีกระซิบว่า เธอช่วยฉันจีบฮั่วเอี้ยนเซียวได้ไหม ไม่ใช่ว่าเขาเป็นพี่ชายเธอเหรอ เธอทำอาหารได้สุดยอดมากและฉันจะได้ทานมันได้ทุกวันถ้าหากฉันได้แต่งงานกับเขาอะ เนี่ยอันอันถามด้วยความสงสัยว่า ฉันคิดว่าเนี่ยเฉิงเฟิงเป็นคนที่เธอชอบซะอีก นอกจากนี้ตกลงว่าเป็นฉันที่เธออยากแต่งงานด้วยหรือพี่ชายของฉันกันแน่คะ ฉินจืออีทำความสะอาดนิ้วของเธอด้วยการเลียและกล่าวว่า ตอนนี้ฉันอยากได้ฮั่วเอี้ยนเซียว รวมทั้งฉันยังอนุญาตให้เธออยู่บ้านเดียวกับฉันด้วยนะ ฉันไม่ว่าอะไรหรอกที่จะอยู่กับน้องสามีอะ เนี่ยอันอัน แขกรับเชิญลับยังไม่ได้ปรากฏตัวจนกว่าจะถึงสองวันสุดท้าย ตอนที่ฉินจือหมิงและเนี่ยเฉิงเฟิงออกมาจากรถและเห็นผู้คนจำนวนมากด้านนอกที่โรงแรมอเวียนอไหล ทั้งคู่ต่างก็ตะลึงงัน ในด้านอีกทีหนึ่งโรงแรมเย่วอไหลซึ่งอยู่ห่างออกไปแค่สิบฟุตกลับไม่ค่อยมีคนด้านในนัก ที่จริงแล้วมีแขกบางคนพยายามจะแอบข้ามมาจากเย่วอไหลเพื่ออาหารแต่ถูกจับได้คาหนังคาเขา เกิดอะไรขึ้นนะทำไมมันถึงมีความแตกต่างกันมากขนาดนี้ระหว่างสองโรงแรมนี้ ฉินจือหมิงถามอย่างงุนงง เห็นได้ชัดว่าตัวเนี่ยเฉิงเฟิงซึ่งยืนอยู่ข้างๆเขาก็ไม่ทราบเช่นกัน เข้าไปดูกันเถอะ ทั้งคู่ต่างก็เป็นคนมีธุระมากหนึ่งในพวกเขามาเพื่อแฟนสาวของเขา ส่วนอีกคนมาเพื่อโฆษณาให้กับพื้นที่ท่องเที่ยวของครอบครัวตนเอง ทั้งคู่ต่างก็ไม่ได้ให้ความสนใจต่อข้อความที่กระหน่ำลงใส่ช่องสตรีมมิ่งก่อนที่พวกเขาจะมาถึง มีคนจำนวนมากทั้งด้านในและด้านนอกเวียนอไหล ทั้งคู่พยายามที่จะเข้าไปด้านในหากแต่ล้มเหลว ดังนั้นพวกเขาจึงตรงไปยังเย่วอไหลแทน ภายในล็อบบี้แขกที่มาในรายการกำลังแทะเมล็ดทานตะวันด้วยความเบื่อหน่าย และลุกขึ้นยืนทักทายพวกเขาเมื่อพวกเขาเข้ามาด้านใน คุณตากล้องยืดตัวขึ้นและหวังว่าการปรากฏตัวของแขกรับเชิญทั้งสองจะช่วยเพิ่มจำนวนผู้ชมได้ น่าเสียดายที่ฝูงชนที่ปกติมักจะถูกดึงดูดโดยผู้ชายหน้าตาหล่อเหลาราวกับว่าพวกเขามีฟิลเตอร์หนุ่มหล่อ ในวันนี้พวกเขาทำเหมือนว่าทั้งสองคนไม่ได้อยู่ที่นั่นเลยและยังคงพยายามแอบไปที่โรงแรมอีกแห่ง เกิดอะไรขึ้นหรือเนี่ยเฉิงเฟิงได้รับมอบหมายให้อยู่ข้างงอเวียนอไหลชายหนุ่มถามรองผู้กำกับ ผู้กำกับเฉิงครับผมไม่สามารถแม้แต่จะเข้าไปด้านในเพื่อลงทะเบียนได้เลย ไม่ต้องห่วงครับคุณเป็นแขกของงอเวียนอไหลเราจะพาคุณเข้าไปเอง ผู้กำกับเฉิงกล่าวขณะที่ยิ้มให้เขาอย่างมีลับลมคมในและพาชายหนุ่มไปทางปอระดูด้านหลังของงอเวียนอไหล คุณจะรู้ได้เองในไม่ช้านี้โดยปกติแล้วผู้กำกับฉิงและทีมงานควรจะไปเยี่ยมโรงแรมทั้งสองแห่งอย่างเท่าเทียมกันแต่นับตั้งแต่ที่พวกเขาทานอาหารเช้าโดยเนี่ยอันอันแล้วพวกเขาก็ไม่เคยกลับไปที่เย่วอไหลเพื่อรับประทานอาหารมื้ออื่นอีกเลย เขาเชื่อว่าแขกรับเชิญพิเศษสองคนนี้จะร้องชมเชยอาหารของเนี่ยอันอันอีกในไม่ช้าสิ่งเดียวที่มีไม่รู้ก็คือฉินจือหมิงจะมีการเปลี่ยนใจหรือไม่หลังจากนั้น ผู้คนกำลังนั่งทานอาหารด้านในเมื่อเนี่ยเฉิงเฟิงเดินเข้ามา ด้วยรอยยิ้มที่เปิดกว้างในสว่างไสวชายหนุ่มพูดขึ้นว่า ผมมาพอดีเวลาเลยคุณตากล้องรีบแพนกล้องไปที่เขาแขกคนอื่นๆที่อยู่รอบโต๊ะอาหารต่างก็ลุกขึ้นและทักทายกลับพร้อมรอยยิ้มก่อนที่พวกเขาจะกลับลงไปนั่งและหยิบตะเกียบและชามของพวกเขาราวกับว่าพวกเขาเพิ่งได้รับการปล่อยออกมาจากคุกและไม่ได้ทานอะไรมาตลอดชีวิตของตนเอง คิ้วของเนี่ยเฉิงเฟิงขมวดมุ่งไหนละการต้อนรับอันยิ่งใหญ่ที่ตามที่สัญญากับเขาทำไมเขาถึงไม่ได้รับการต้อนรับที่เหมาะสมในฐานะแขกรับเชิญลับล่ะ โชคดีที่หลี่ม่านเกอโบกมือให้ชายหนุ่มจากอีกด้านและกล่าวว่า เฉิงเฟิงเกอมานั่งนี่สิฉันสำรองที่นั่งให้พี่ตรงนี้แล้ว เมื่อเนี่ยเฉิงเฟิงนั่งเรียบร้อยแล้วเขาจึงถามด้วยความสงสัยว่า พวกคุณไม่ได้ทานอาหารเช้ามากันเหรอเราทานแล้วแต่ถ้าเราไม่แย่งชิงอาหารก็จะหมดไปในเวลาไม่นานอะ เฟิงงอเหวยกล่าวขณะที่ยื่นตะเกียบและชามให้กับเนี่ยเฉิงเฟิง บอสเนี่ยอย่าทำไอไปละตอนที่อาหารมาถึงเราชินไปเรียบร้อยแล้วในช่วงสองสามวันที่ผ่านมานี้ เนี่ยเฉิงเฟิงพยักหน้าด้วยใจที่เต็มไปด้วยคำถามเขามองไปรอบๆและเห็นเนี่ยอันอันและฉินจืออีทันที ในอดีตดวงตาของฉินจืออีมักจะติดแน่นมาที่เขาในทุกๆที่ที่เขาปรากฏตัวขึ้นหากแต่วันนี้เธอมัวแต่ยุ่งไปกับการตักข้าวใส่ชามและเธอไม่แม้แต่จะสังเกตว่าเขาอยู่ตรงนี้ ส่วนด้านเนี่ยอันอันซึ่งกำลังนั่งอย่างสง่างามในอีกด้านเฉินหว่านซูซึ่งกำลังนั่งอยู่ข้างๆเธอก็ตักข้าวให้เธอแถมยังขอบคุณเธออีกด้วย เนี่ยเฉิงเฟิงซึ่งยังคงงุนงงตอนที่ใครบางคนจู่ๆก็ร้องขึ้นมาว่า เริ่มกันเลยจากนั้นด้วยความประหลาดใจเขาเห็นทุกคนนอกจากหลี่ม่านเกอและเนี่ยอันอันแล้วทุกคนต่างก็เริ่มคว้าอาหารบนโต๊ะและตักเข้าปากด้วยความเร็วสูง เนี่ยเฉิงเฟิงนี่เขาบังเอิญมาร่วมรายการแข่งทานอาหารอะไรสักอย่างหรือไงเนี่ย หลี่ม่านเกอซึ่งนั่งอยู่ข้างๆชายหนุ่มเตือนเขาอย่างนุ่มนวลว่า เฉิงเฟิงเกออย่ามัวแต่ไอเลยค่ะถ้าพี่ไม่สู้เพื่อมันแล้วพวกมันจะหมดไปในไม่ช้านะคะ เนี่ยเฉิงเฟิงพยักหน้าก่อนที่เขาจะหยิบเนื้อพริกไทยดำขึ้นมาหนึ่งชิ้นและเอาเข้าปากสีหน้าของเขาแข็งค้างไปชั่วขณะหลังจากที่เขากลืนชิ้นเนื้อลงไปเรียบร้อยอย่างไม่อยากจะเชื่อ เขาถามทันทีใครทำนี่ครับทำไมมันอร่อยแบบนี้ล่ะ ก็อันอันน่าสิจางโจววีพูดมาจากอีกฝั่งหนึ่ง อันอันเป็นนักโภชนาการของโรงแรมเราก็ดูสิว่าโรงแรมของเรายุ่งขนาดไหนคุณเนี่ยนั่นเป็นเพราะฝีมือการทำอาหารของอันอัน เนี่ยเฉิงเฟิงชำเลืองไปที่เด็กสาวน่ารักตัวน้อยที่นั่งฝั่งตรงข้ามเขาชายหนุ่มเคยศึกษาข้อมูลมาแล้วบางคนอาจจะไม่ไปเชื่อมโยงเธอกับน้องสาวของฮั่วเอี้ยนเซียวหากแต่เขารู้ว่าเธอก็คือเด็กสาวที่ไปลบรอยสักออกเท่านั้น นี่หมายความว่าฮั่วเอี้ยนเซียวได้ทานอาหารสุดยอดแบบนี้ทุกวันงั้นเหรอ เนี่ยเฉิงเฟิงพลันรู้สึกอิจฉาขึ้นมาทันที จากนั้นหลังจากนั้นเองชายหนุ่มก็ไม่มีเวลาที่จะคิดถึงอย่างอื่นอีกทุกคนพูดถูกถ้าเขาไม่รีบทานตอนนี้จะไม่มีอะไรเหลืออีก ท้ายที่สุดหลังจากที่อาหารกลางวันจบลงทุกคนต่างก็เอนกายกลับไปที่เก้าอี้และลูบท้องที่ขยายเต็มที่ของตนเอง เฉินหวานซูวัดขนาดรอบเอวของตนเองและถอนหายใจว่าเธอไม่อาจจะทานอะไรได้ดีแล้วระหว่างมื้ออาหารต่อไป ถ้าเธอขืนทานเข้าไปอีกเธอจะต้องไม่สามารถถ่ายทำการฉากต่อสู้ครั้งต่อไปได้อีก เฟิงงอเหวยเล่าว่าแฟนคลับของเขาบอกเขาว่านี่ถ้าเขายังมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกเขาจะไม่ได้เป็นไอดอลของตัวการ์ตูนของพวกเขาอีกต่อไป เนี่ยอันอันยิ้มและกอเล่าว่าเธอจะทำอาหารลดน้ำหนักในมื้อถัดไป ไม่ว่าใครจะกินเท่าไหร่พวกเขาก็จะน้ำหนักไม่ขึ้นสักปอนด์ ทันใดนั้นดวงตาของทุกคนก็เปล่งประกายและการตัดสินใจทั้งหมดของพวกเขาต่างก็แสดงออกมาอย่างชัดเจน วันนี้เป็นวันที่หลี่ม่านเกอต้องทำอาหาร เธอลุกขึ้นและเดินตรงไปที่ห้องครัวพร้อมกับเนี่ยอันอันซึ่งตามเธอเข้ามา จือหมิงมาวันนี้พร้อมกับผมเขาอยากจะข้ามมาทักทายแต่มีคนพลุกพล่านที่นี่เขาเลยเขามาไม่ได้เนี่ยเฉิงเฟิงกล่าว หลี่ม่านเกอพยักหน้าใช่ค่ะฉันรู้ทั้งหมดนี่เป็นเพราะการทำอาหารของอันอันเป็นที่นิยมเกินไป โรงแรมของเราถึงมีคนพลุกพล่านทุกวันช่วงนี้ เนี่ยเฉิงเฟิงถามคุณจำอันอันไม่ได้เหรอ เขาจำได้แม่นยำว่าย้อนกลับไปตอนที่เนี่ยอันอันไล่จีบฉินจือหมิง เด็กสาวทั้งสองเคยพบกันสองสามครั้งและดูเหมือนนะว่าจะมีความไม่พอใจเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองคน พี่หมายถึงอะไรคะหลี่ม่านเกอถามอย่างสงสัย เนี่ยเฉิงเฟิงบอกได้ว่าเธอไม่ได้แกล้งทำ เขายิ้มและกล่าวว่า ไม่มีอะไรผมอาจจะจำผิดไป หลังจากเขาจากไปหลี่ม่านเกอจึงคิดถึงเรื่องนี้มากขึ้น ทันใดนั้นเองเธอก็คิดไปถึงคำพูดของฉินจือหมิงที่ว่าฮั่วเอี้ยนเซียวพาคู่เดทไปพร้อมเขาที่งานเลี้ยงครั้งล่าสุด เธอจำได้ว่าเนี่ยอันอันเป็นน้องสาวของฮั่วเอี้ยนเซียว ซึ่งในอดีตได้ทำตัวไปไกลถึงขนาดมาไล่ตามจีบแฟนหนุ่มของเธอ และตอนนี้ก็มีเนี่ยอันอันอีกคนซึ่งเกี่ยวข้องกับฮั่วเอี้ยนเซียวด้วยเช่นกันงั้นหรือ นี่หมายความว่าอันอันทั้งสองคนนี้คือคนเดียวกันงั้นสิ หลี่ม่านเกอทำกับข้าวเสร็จและเดินไปหาฉินจืออี เธอขอให้ฉินจืออีไปที่ห้องบัญชีกับเธอโดยใช้การดูสมุดบัญชีเป็นข้ออ้าง หญิงสาวปิดประตูตามหลังพวกเขาและถามขึ้นทันที เสี่ยวอีความสัมพันธ์ระหว่างแขกรับเชิญของเราเนี่ยอันอันเกี่ยวข้องกับฮั่วเอี้ยนเซียวยังไง เธอบอกว่าเธอเป็นน้องสาวของเซียวเกอเกอ ฉินจืออีกล่าวด้วยสีหน้าชื่นชม หลี่ม่านเกอขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่า เธอไปสนิทสนมกับฮั่วเอี้ยนเซียวตั้งแต่เมื่อไหร่กัน โอ้ฉันก็จะสนิทกับเขาในอีกไม่ช้านี้แหละ ฉินจืออีกล่าวเมื่อเธอมองไปถึงอนาคต ทันทีที่รายการจบฉันจะไปที่บ้านของพวกเขาและทานมื้อเย็นกับพวกเขาอะเพียงไม่กี่ครั้งเราก็จะคุ้นเคยกันเองแหละ หลี่ม่านเกอหยิบยกประเด็นสำคัญขึ้นมาว่า งั้นอันอันที่อยู่ในกลุ่มเราและเนี่ยอันอันที่เป็นน้องสาวของฮั่วเอี้ยนเซียวก็เป็นคนเดียวกันสิ เอิ่มมอไม่มีทางอฉินจืออีกล่าวด้วยสีหน้าเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เธอจะไปเป็นคนคนเดียวกันกับยายเด็กป่าเถื่อนเนี่ยอันอันคนนั้นได้ยังไงกัน มันต้องเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่า บางทีบรรดาน้องสาวของเซียวเกอเกออาจจะใช้ชื่ออันอันก็ได้นะ เมื่อเห็นท่าทางไร้เดียงสาของฉินจืออีแล้ว หลี่ม่านเกอก็รู้ได้ว่าเธอคงไม่ได้ได้อะไรจากเธอมากนัก และเริ่มตรวจสมุดบัญชีต่อไป เมื่อแขกรับเชิญลับมาถึงวันนี้จึงมีกิจกรรมที่ต้องวางแผนร่วมกันมากมายในวันนี้ ทางด้านเนี่ยอันอันไม่ได้สนใจเรื่องนี้เพราะว่าเธอรู้สึกเหนื่อยเล็กน้อย การค้าที่โรงแรมนั้นดีเกินไปและเธอไม่สามารถทำตามคำสั่งซื้อได้ เธอเริ่มเหนื่อยล้าอย่างปฏิเสธไม่ได้ หลังอาหารกลางวันหญิงสาวจึงกลับไปที่ห้องพักและงีบหลับไป สิ่งที่เนี่ยอันอันไม่รู้ก็คือขณะที่เธอกำลังงีบหลับข่าวบางข่าวก็ได้ปรากฏขึ้นในอินเทอร์เน็ตแล้ว ตัวตนของนักโภชนาการของโกมีดอลอินเอสเนี่ยอันอันถูกเปิดเผย อันอันก็คือเนี่ยอันอันดูรูปก่อนและหลังจากที่เธอลบรอยสักออกไปและเรื่องราวในอดีตในตอนที่เธอไล่จีบนายน้อยของตระกูลฉินใน วีแชท หลังจากผ่านไปทั้งคืนหัวข้อเรื่องเนี่ยอันอันก็ติดอันดับการค้นหา top list อย่างรวดเร็วเกือบ สี่ถึงห้า ขอองค์การค้นหา top ยี่สิบ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเธอ ผู้ใช้ วีแชท ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดเพียงไม่กี่คนได้เปิดเผยภาพของเนี่ยอันอันพร้อมกับรอยสักเพิ่มเติมเช่นรอยสักรูปปีศาจของเธอและนกแร้งสีดำบนใบหน้าของเธอและวิธีการแต่งตัวที่อาจทำร้ายสายตาของผู้ที่มองมากเกินไป สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเธอไปที่สำนักงานใหญ่ของตระกูลฉินเพื่อรอฉินจือหมิงในชุดนั้นซึ่งเป็นเรื่องน่าสยดสยอง คนอื่นๆบางคนถึงกับโพสต์ภาพของวันที่เนี่ยอันอันไปลบรอยสักของเธอในภาพใบหน้าของหญิงสาวเป็นสีชมพูเล็กน้อยแต่เธอได้กลายเป็นเด็กผู้หญิงที่เงียบและน่ารักไปแล้ว นอกจากนี้ยังมีคลิปวิดีโอของวันที่เนี่ยอันอันและนายแตงกวาที่ไปที่เกิดเหตุฆ่าตัวตายของนายน้อยเฉินซึ่งเป็นหลักฐานที่เป็นรูปธรรมอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้ทุกคนได้รู้แล้วว่าฉินจือหมิงเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญที่เป็นความลับของโกมีดอลอินผู้คนได้ค้นพบเหตุผลขององค์การที่เนี่ยอันอันมาร่วมรายการตลอดทางที่ผ่านมาเธอใช้ไปเพื่อไล่จีบฉินจือหมิง แต่เธอคงต้องว่าจ้างทีมนักคิดมาตลอดแน่เลยไม่อย่างนั้นจะเป็นไปได้อย่างไรที่เธอจะเปลี่ยนไปอย่างมากในช่วงระยะเวลาอันสั้น ในฐานะที่เป็นสมาชิกของทีมนักแสดงจึงไม่ได้รับอนุญาตให้พกมือถือเอาไว้จึงไม่มีใครรู้เกี่ยวกับพัฒนาการของข่าวล่าสุดนี้เลยมีเพียงกลุ่มเดียวที่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือผู้กำกับและลูกทีมของฝ่ายผลิตเช่นเดียวกับแขกรับเชิญลับทั้งสองคนซึ่งยังคงมีมือถืออยู่กับตัว ฉินจือหมิงเห็นบรรดาโพสต์บนอินเทอร์เน็ตแล้วเมื่อมองย้อนกลับถึงสายตาที่มองเนี่ยอันอันเป็นพิเศษเพราะความสามารถในการทำอาหารของเธอแล้วเขารู้สึกไม่ดีกับตนเองอย่างบอกไม่ถูก วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ถ่ายทำรายการและทุกคนต่างก็บินกลับไปยังเมืองหลวงตอนบ่าย ขณะที่เนี่ยอันอันเดินผ่านทางไปล็อบบี้เธอก็พลันถูกรุมล้อมไปด้วยนักข่าว